ชมพู่ครับ <coughs> ทำความสะอาดคอกครับเมื่อกี้นี่เริ่มอีกแล้ว ทำความสะอาดขุนแผน ครับทำความสะอาดบริเวณคอก เป็นตะนอน มันแห้งแม่ดาราครับนี่ ครับทำความสะอาดคอกเนาะ ทำความบริสะอาด บริเวณสวน เดี๋ยวพาไปเบิ่งอีกคอกหนึ่งครับ มือกล้องก็บ่นิ่งเลยตอนนี้เมื่อย คอกหนึ่งดังไฟ อันนี้ก็ทำความสะอาดเขาก็แล้ว บริเวณคอก ดังไฟไล่แมงครับ ควนขโมง ควนขโมงโฉงเฉง อันนี้แม่สวย พอเปลี่ยนเข้าให้ใหม่ๆ เปลี่ยนเข้าใหม่ครับอันนั้น อันนี้ฟ้าใสครับฟ้าใส เดี๋ยวไปเบิ่งพาไปเบิ่งผู้บ่าวหน่อย บ่าวหน่อยคุณไก่ ครับอันนี้คุณไก่คุณไก่ กินหญ้า คุณไก่ คุณไก่ กินอย่างเดียวกินอยู่เบิดมื้อ ครับเจ้าคุณไก่